ขอบคุณแล้วความรู้ดีอะไรอย่างนี้เขาบอกอย่าทำต้องทำหลังจากที่คลิปจบเสร็จนี่เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิค ผมก็มีบ้างนะที่บางครั้งจะมีเพื่อนๆมาทักทายใช่ไหมครับ เวลาเราทำคลิปต่างๆลงไป AI ก็จะนำส่งให้เพื่อนหลายๆคน เขาไปตอบใต้คลิปเขาของเขาตลอดเลย นี่อันดับที่หนึ่งเลยเขาไปตอบ เขาตอบแล้วเขาก็ไปเยี่ยมแล้วก็ไปอย่างนี้เขาบอกให้อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่สำเร็จไม่ดี AI ไม่ชอบเขาบอกนะนี่เขาบอกมา เขาบอกว่าต้องชม AI ก็จะนำส่งให้เพื่อนหลายๆคน เขาไปตอบใต้คลิปเขาของเขาตลอดเลย นี่อันดับที่หนึ่งเลยเขาไปตอบ เขาตอบแล้วเขาก็ไปเยี่ยมครับผมไปชมมาแล้วมันได้ความรู้ดีก็เลยเอามาแบ่งปันทุกท่านคืนนี้ก่อนนอนก็แล้วกันนะครับ ก็คงน่าจะนำความรู้ดีๆมาฝากเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดี ก็คือคุณต้องทำงานคือต้องไปชมก็ต้องชมให้จบ ต้องเขียนให้รู้เรื่องต้องทักทายด้วยไปชมแล้วอย่าชมเฉยๆแล้วอย่าชมแป๊บเดียวก็คือคุณต้องทำงานคือต้องไปชมก็ต้องชมให้จบ ต้องเขียนให้รู้เรื่องต้องทักทายด้วยไปชมแล้วอย่าชมเฉยๆแล้วอย่าชมแป๊บเดียวจะทำให้ช่องของเราปัง ปังปังแล้ว AI ดันดี เขาก็แนะนำว่าง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสและคิดอะไรมากปล่อยผิดซ้ำ เหมือนผม <laughs> ผมก็ผิดไม่เป็นไรก็เรียนรู้เนาะ นะครับ ที่สำคัญนะครับ เขาบอกว่าเขาทำหนึ่งมันก็จะเติบโตโดยอัตโนมัติเพราะ AI เขาจะดัน แล้วเขาจะส่งเพื่อนใหม่อะไรมาเยอะแยะ ต้องชมให้จบ อย่าไปชมแป๊บเดียวเขาแค่อ้าปากก็เราก็ไปแล้วเลย ครับสวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ พอดีผมก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะหลาย ๆ หลังหลายๆหลาย ๆ บ้านนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ พอดีผมก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะหลาย ๆ หลังหลายๆหลาย ๆ บ้านนะครับกำลัง run เนาะกำลังบรรยายกำลังเสนออยู่เราไปพิมพ์ เราชมได้ครึ่งเดียวเนาะโฆษณาก็มาแล้วนะ <laughs> แต่เรารีบ เรารีบเราก็ไปก่อนประมาณอ๋อมันเป็นตรงนี้ด้วยมั้งเขาบอกเขาไม่เคยทำ ครับสวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ พอดีผมก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะหลาย ๆ หลังหลายๆหลาย ๆ บ้านนะครับใครถ้าเป็นข้อความเขาก็ไปตอบตามข้อความที่เพื่อนเขาลงไว้ว่าอะไรก็ไปตอบตามที่ข้อความของเขาให้สอดคล้อง เยี่ยมชมคลิปเพื่อน <coughs> โปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ คนที่มาทักเขาเขาก็ย้อนกลับไปทักทาย แล้วก็ไปชม ไปเยี่ยมชมคลิปเพื่อน <coughs> โปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ คนที่มาทักเขาเขาก็ย้อนกลับไปทักทาย แล้วก็ไปชม ไปก็ออกมา แล้วก็ไปบ้านใหม่ต่อไปหาเพื่อนคนใหม่ต่อที่มาทักทายใต้คลิป เขาทำเป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้อสรุปว่าเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ตรงนี้เอง และช่อง เยี่ยมชมคลิปเพื่อน <coughs> โปรไฟล์ของเพื่อนนะครับ คนที่มาทักเขาเขาก็ย้อนกลับไปทักทาย แล้วก็ไปชม ไปทักทายถ้าเป็นข้อความเขาก็ไปตอบตามข้อความที่เพื่อนเขาลงไว้ว่าอะไรก็ไปตอบตามที่ข้อความของเขาให้สอดคล้อง นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคลิปทั้งคลิปยาวคลิปสั้น เขาก็ฟังให้จบนี่จุดสำคัญเขาบอกอยู่ตรงนี้ ต้องฟังให้จบ แล้วก็ไปอย่างนี้เขาบอกให้อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่สำเร็จไม่ดี AI ไม่ชอบเขาบอกนะนี่เขาบอกมา เขาบอกว่าต้องขอบคุณแล้วความรู้ดีอะไรอย่างนี้เขาบอกอย่าทำต้องทำหลังจากที่คลิปจบเสร็จนี่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค ผมก็มีบ้างนะที่บางครั้ง ที่เพื่อนๆมาทักทายนั่นแหละอันดับหนึ่งเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะไป เยี่ยม เพื่อนๆที่มาทักทายใต้คลิปเขา นะครับว่าให้ดูนะครับก็น่าจะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะเราชมได้ครึ่งเดียวเนาะโฆษณาก็มาแล้วนะ <laughs> แต่เรารีบ <laughs> เราก็ไปก่อนประมาณอ๋อมันเป็นตรงนี้ด้วยมั้งเขาบอกเขาไม่เคยทำที่ทางเฟซเขากำหนด ถ้าผิดก็อย่าผิดบทก็ทำหน้าที่ของเราทุกวัน นะครับทำหน้าที่ของเราทุกวัน แล้วก็อย่าผิดกฎชุมชน ผิดกฎนโยบายชุมชนให้ ครับทุกท่านก็ลองเอาไปทำดูผมก็คงจะปรับปรุงตัวนี้เพราะผมก็ทำเหมือนกันแต่บางครั้งเราชมคลิปไม่จบนี่คือปัญหา ผมทำเยอะเพราะรีบ <laughs> กำลังรันเนาะกำลังบรรยายกำลังเสนออยู่เราไปพิมพ์แล้วก็ไปอย่างนี้เขาบอกให้อย่างนี้ไม่ได้ นะไม่ได้ ไม่สำเร็จไม่ดี AI ไม่ชอบเขาบอกนะนี่เขาบอกมา เขาบอกว่าต้องชม AI ก็จะนำส่งให้เพื่อนหลายๆคน เขาไปตอบใต้คลิปเขาของเขาตลอดเลย นี่อันดับที่หนึ่งเลยเขาไปตอบ เขาตอบแล้วเขาก็ไปเยี่ยมมีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไปชมคลิปของเพื่อน จนจบ แล้วก็ไปคอมเมนต์ หลังจากชมคลิปจบ แล้วก็กำลังรันเนาะกำลังบรรยายกำลังเสนออยู่เราไปพิมพ์เขาก็ได้ยอดวิวเยอะ นะแล้วก็ AI ก็ดันดีผู้ติดตามก็เกือบแสนเทคนิคที่ดีนะแล้วผมก็ทำอยู่แล้วผมก็พยายามอยู่ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามผมก็หลักหมื่นกันเอง <laughs> แต่เขาจะหลักแสนละ <laughs> เขาก็ได้ยอดวิวเยอะ นะแล้วก็ AI ก็ดันดีผู้ติดตามก็เกือบแสนแล้วก็ไปอย่างนี้เขาบอกให้อย่างนี้ไม่ได้ นะไม่ได้ ไม่สำเร็จไม่ดี AI ไม่ชอบเขาบอกนะนี่เขาบอกมา เขาบอกว่าต้องชกทายถ้าเป็นข้อความเขาก็ไปตอบตามข้อความที่เพื่อนเขาลงไว้ว่าอะไรก็ไปตอบตามที่ข้อความของเขาให้สอดคล้องให้ ครับทุกท่านก็ลองเอาไปทำดูผมก็คงจะปรับปรุงตัวนี้เพราะผมก็ทำเหมือนกันแต่บางครั้งเราชมคลิปไม่จบนี่คือปัญหา ผมทำเยอะเพราะรีบ เขาไปชมคลิปจบตลอดทุกคนที่เขาไปเยี่ยม เขาไม่เร่งรีบนะแต่เขาค่อยๆไป แล้วไปแต่ละคนนี่เขาก็ไปชม ไปกำลังรันเนาะกำลังบรรยายกำลังเสนออยู่เราไปพิมพ์เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่ารีบนะ ตามที่เขาแนะนำมาคืออย่ารีบค่อยๆทำ AI เขาไม่เร่งหรอกครับ แต่เขาต้องการคุณภาพนะครับ ก็คือการที่ เขาไป ตอบใต้คลิป นะตอบใต้คลิปที่ของเขาเองจะมีเพื่อนๆมาทักทายใช่ไหมครับ เวลาเราทำคลิปต่างๆลงไป ก็ได้เห็นคลิปเห็นข้อความเห็นอะไรเยอะแยะครับแต่ที่น่าสนใจอันหนึ่ง นะเพื่อนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าการที่ช่วยให้เรามีช่องเปิดโหมดรายได้ตรงนี้โตขึ้น AI ก็จะดันมากขึ้นนะครับลองทำดูนะครับผมก็จะทำเหมือนกันกำลังรันเนาะกำลังบรรยายกำลังเสนออยู่เราไปพิมพ์ก็ออกมาแล้วก็ไปบ้านใหม่ต่อไปหาเพื่อนคนใหม่ต่อที่มาทักทายใต้คลิปเขาทำเป็นอย่างนี้อันนี้คือข้อสรุปว่า เนี่ยความสำเร็จมันอยู่ตรงนี้เองและช่อง ก็ทำหน้าที่ของเราทุกวัน นะครับทำหน้าที่ของเราทุกวัน แล้วก็อย่าผิดกฎชุมชน ผิดกฎนโยบายชุมชนครับฝันดีทุกคนนะครับสู้ ที่ทางเฟซเขากำหนด ถ้าผิดก็อย่าผิดบอกนะครับ ก็คือการที่ เขาไป ตอบใต้คลิป นะตอบใต้คลิปที่ของเขาเองครับผมไปชมมาแล้วมันได้ความรู้ดีก็เลยเอามาแบ่งปันทุกท่านคืนนี้ก่อนนอนก็แล้วกันนะครับก็คงน่าจะนำความรู้ดีๆมาฝากเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีคนก็แค่กดไลค์แล้วก็ไปแล้วอย่างเงี้ยถือว่าไปชมอย่างนี้ไม่ได้บางคนก็แค่ไปพิมพ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับที่เพื่อนๆมาทักทายนั่นแหละอันดับหนึ่งเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะไป เยี่ยม เพื่อนๆที่มาทักทายใต้คลิปเขา นะครับว่า ก็มีรายได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ว่าน่าสนใจ โดยสรุปนะครับโดยสรุปก็คือ เขาก็จะไป ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปก็มีรายได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ว่าน่าสนใจ โดยสรุปนะครับโดยสรุปก็คือ เขาก็จะไป ตอบคอมเมนต์ใต้คลิปเดียวแล้วหนีเขาไม่ชอบเขาอยากให้เราชมให้จบแล้วก็ทักทายให้มันถูกเรื่องถูกต้อง แล้วค่อยออกมานะครับก็ลองนำไปปฏิบัติ ไปใช้มีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไปชมคลิปของเพื่อน จนจบ แล้วก็ไปคอมเมนต์ หลังจากชมคลิปจบ แล้ว นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคลิปทั้งคลิปยาวคลิปสั้น เขาก็ฟังให้จบนี่จุดสำคัญเขาบอกอยู่ตรงนี้ ต้องฟังให้จบ ก็คือคุณต้องทำงานคือต้องไปชมก็ต้องชมให้จบ ต้องเขียนให้รู้เรื่องต้องทักทายด้วยไปชมแล้วอย่าชมเฉยๆแล้วอย่าชมแป๊บเดียว ครับสวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ พอดีผมก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะหลายๆหลังหลายๆหลายๆบ้านนะครับ คนก็แค่กดไลค์แล้วก็ไปแล้วอย่างเงี้ยถือว่าไปชมอย่างนี้ไม่ได้ บางคนก็แค่ไปพิมพ์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่ารีบนะ ตามที่เขาแนะนำมาคืออย่ารีบค่อยๆทำ AI เขาไม่เร่งหรอกครับ แต่เขาต้องการคุณภาพ ครับสวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับ พอดีผมก็ไป